มีคุณหมอ แพทย์ที่ได้รับประกาศนียบัตรการใช้ยาจาก กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข มีแพทย์แผนไทย มีเภสัชกร หรือทันตแพทย์ มีแพทย์แผนไทยประยุกต์มาดูแล การประกาศตำรับยาทั้ง 7 ขึ้นเป็น ยาในบัญชียาหลักแห่งชาตินั้น จะทำให้พี่น้องประชาชนมีความสะดวกในการเข้าถึงยาณสถานพยาบาลใกล้บ้านค่ะ จากนั้นถึงจะได้รับการวินิจฉัย และให้การรักษา เพราะฉะนั้นในการรักษานั้นคุณหมอกับผู้ป่วยจะต้องทำความเข้าใจทราบวัตถุประสงค์ในการรักษาว่ากัญชาจะมีประโยชน์ในโรคเหล่านี้ค่ะ 1. รักษาอาการคลื่นไส้อาเจียนในผู้ป่วยที่ได้รับเคมีบำบัด เช่นผู้ป่วยมะเร็ง 2. รักษาโรคลมชักที่รักษายาก เช่นผู้ป่วยโรคลมชักที่ได้รับยาแผนปัจจุบัน 2 อย่างแล้วไม่ดีขึ้น หรือโรคลมชักแปลกๆยากๆที่เจอ เช่น เลนอกแกสโต เป็นต้นนะคะ ข้อที่ 3 คือผู้ป่วยซึ่งเป็นมีอาการเกร็งแข็ง spasticity ในผู้ป่วยซึ่งเป็น multiple sclerosis คือ โรคปลอกประสาทอักเสบจากภูมิแพ้ตัวเอง จากนั้นก็มีกลุ่มที่ 4 คือผู้ป่วยซึ่งปวดจากระบบประสาท neuropathic pain ปวดเส้นประสาท นอกจากนั้นก็มีกลุ่มผู้ป่วยโรคเอดส์ที่กินน้อยน้ำหนักน้อยกินได้ยากนะคะ จากนั้นก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยประคับประคอง เช่นผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งหรือโรคเรื้อรังต่างๆ ก็จะสามารถใช้กัญชาได้ค่ะ ยังมีอีก 4 กลุ่มซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์จากการใช้กัญชานะคะ คือกลุ่มผู้ป่วยพาร์กินสัน กลุ่มผู้ป่วยอัลไซเมอร์ กลุ่มผู้ป่วยวิตกกังวล และกลุ่มผู้ป่วยซึ่งมีปลายประสาทอักเสบค่ะ นะคะ ผู้ป่วยทั้ง 10 กลุ่ม คือกลุ่มแรก 6 โรค กลุ่มหลังอีก 4 โรคนะคะ แต่ได้รับการรักษาโดยใช้กัญชาจากโรงพยาบาลโดยสะดวกยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนจะได้รับการรักษานั้นก็ผู้ป่วยก็จะต้องเซ็นรับ ลงนาม ยินยอมรับการรักษาด้วยกัญชา คุณหมอจะต้องอธิบายประโยชน์และผลข้างเคียงซึ่งควรทราบค่ะ เราอาจจะพบว่าในผู้ป่วยบางราย ถ้าได้รับกัญชามากเกินไป อาจจะมีอาการข้างเคียงเช่น เวียนศีรษะ หลอน ใจสั่น คลื่นไส้อาเจียน ได้ค่ะ หรือมีอาการวิงเวียนเหล่านั้นเป็นต้นนะคะ ก็อาจจะต้องหยุดใช้ไปก่อน ผู้ป่วยซึ่ง ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ คือ เด็กค่ะ คนที่อายุน้อยกว่า 18 ปี ผู้ป่วยตั้งครรภ์ในหญิงตั้งครรภ์นั้น กัญชาผ่านรกไปสู่เด็กในท้องได้ค่ะ ผู้ป่วยซึ่งให้นมบุตร กัญชาผ่านน้ำนมได้ค่ะ ผู้ป่วยซึ่งมีโรคปัจจุบันทันด่วนซึ่งยังไม่คงที่เช่นโรคหัวใจ โรคเส้นเลือดตีบอักเสบ ความดันโลหิตที่ยังไม่คงที่ ก็ต้องระมัดระวังค่ะ หลักการในการให้กัญชาคือจะเริ่มน้อย ค่อยๆเพิ่ม และ รักษาขนาดที่กำลังดีที่รักษาแล้ว หายหรือค่อยๆดีขึ้น และติดตามผลกันต่อไป คุณหมอจะต้องนัดติดตามผลทุก1สัปดาห์ 2 สัปดาห์หรือ 1 เดือนขึ้นกับอาการค่ะ ยาที่ใช้อยู่และจะต้องระมัดระวังนะคะ จะต้องบอกคุณหมอด้วยนะคะ เช่นยาละลายลิ่มเลือด ยาวาฟาริน ยารักษาวัณโรค ยานอนหลับ ยากันชัก ยามอร์ฟีน เหล่านี้เป็นต้นค่ะ เพราะว่าเอนไซม์ที่ใช้ในการทำลายยานั้นเป็นมีตัวร่วมกันอยู่ค่ะ ประวัติผู้ป่วยจิตเวชในครอบครัวต้องบอกคุณหมอด้วยนะคะ เพราะว่าคุณหมออาจจะพิจารณางดใช้ไปก่อนในผู้ป่วยซึ่งมีประวัติจิตเวชของตัวเอง หรือมีประวัติจิตเวชในครอบครัวค่ะ ประกาศให้ตำรับยากัญชาทั้ง 7 เป็นเข้าสู่ตำรับยาหลักแห่งชาตินะคะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ 1. ยาแก้ลมแก้เส้น 2. ยาสุกไสยาส 3. น้ำมันกัญชาชนิดสกัดจากดอกซึ่งมีความเข้มข้น 2 มิลลิกรัมต่อซีซี 3. น้ำมันกัญชาซึ่งสกัดจากดอกที่มีความเข้มข้นของ THC 10 มิลลิกรัมต่อซีซี 4. น้ำมันกัญชาซึ่งสกัดมาจาก ดอก ใบ ราก ก้าน และเมล็ด จากนั้นก็เป็นตำรับยาน้ำมันซึ่งสกัดมาโดยมีความเข้มข้นของ CBD สูงมากกว่า THC ประมาณ 20 ต่อ 1 ขึ้นไป โดยมี CBD 100 มิลลิกรัมต่อ ซีซีค่ะ อีกตำรับคือตำรับน้ำมันกัญชาที่มี THC ต่อ CBD 1 ต่อ 1 โดยมีประมาณ 2.7 มิลลิกรัมของ THC และ 2.5 มิลลิกรัมของ CBD ใน 1 หยดค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ พี่น้องประชาชนไทยทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้ง Facebook YouTube และทีวีออนไลน์กัญชา Channel 1แชร์ของท่าน 1 การแบ่งปันวันนี้อาจจะหมายถึงการต่อลมหายใจใครอีกหลายคน ที่กำลังต้องการความช่วยเหลือจากการใช้สมุนไพรกัญชา รักษาโรคและดูแลสุขภาพ หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ